สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงานประกวดพระเครื่องของชมรมพระเครื่องสมเด็จใหญ่ชินบัญชรนะครับ ที่จัดงานขึ้นครั้งแรกที่ห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ในงานนี้นะครับ ในงานประกวดพระทุกครั้งครับ เราจะเห็นพระสงฆ์มาส่งพระเข้าประกวดนะครับ วันนี้ก็มีพระสองรูปที่มาส่งพระเข้าประกวดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพระอาจารย์เวทและพระอีกรูปหนึ่งครับว่า ท่านส่งพระเข้าประกวดเพื่ออะไรนะครับ
พร้อมยัง
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรจ้ะ
วันนี้นะครับจากหัวข้อที่ผมตั้งไว้นะครับ พระสงฆ์ประกวดพระเครื่อง ทำไมพระสงฆ์ถึงต้องประกวดพระเครื่อง อย่างนี้นะครับ พระอาจารย์อะไรนะครับ
มหานิรันดร์จ้ะ
มหานิรันดร์ปริญญา7พระอาจารย์ครับทำไมถามพระมหาก่อนว่าพระอาจารย์เอาได้พระมาจากใครครับ
ได้มาจากญาติโยมที่ รับมาจากกลุ่
ครับ
ที่แตกออกมา
ครับ
การที่ว่านำพระ เข้ามาประกวดเนี่ย จุดประสงค์ส่วนหนึ่งก็คือ ร่วมทำบุญ
ครับ
สร้างสมเด็จโต
ครับ
กับท่านอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรนั่นแหละ
ครับ
เจตนาของอาจารย์ท่านก็คือจรรโลงพระพุทธศาสนา
ครับ
นั่นแหละ การที่ ท่านสร้างสมเด็จก็เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา
ครับ
สังเกตว่าในแต่ละวัดเนี่ย ในแต่ละกลุ่ท่านสร้างมักจะสร้างจำนวน 84,000 องค์
ครับ
ให้ตรงกับ พระธรรมขันธ์ก็คือ 84,000 พระธรรมขันธ์
ครับ
นั่นก็คือเจตนาของการ สร้างพระเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาจ้ะ
พระอาจารย์ครับ วันนี้เอาพระอะไรมาส่งประกวด
วันนี้เอาวัดสตือสมเด็จวัดสตือบรรจุกรุวัดสตือ
พระอาจารย์ไม่มั่นใจใช่ไหมครับว่าที่ตัวเองเนี่ย พระสงฆ์ยังมีเก๊แท้ พระเครื่องนี้ยังมีเก๊แท้เป็นธรรมดา
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
การที่เอามาเช็คก็เพื่อ เช็คเพื่อความมั่นใจเวลาที่จะไปแจกให้กับญาติโยมเนี่ยญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพกฐินบ้างเจ้าภาพผ้าป่าบ้างเนี่ย
ครับ
ญาติโยมรับไปแล้วโอ้นี่รับพระแท้ๆ
รับพระแท้จากพระแท้
ถูกต้องรับพระแท้จากพระแท้นั่นแหละ
ครับ แต่ถ้าร
จะได้สับั
บพระปลอมนี้จากพระแท้นี้ อาจพระจะอาจจะโดนสวด
อาจจะประมาณนั้น <laughs> อาจจะประมาณนั้นจ้ะ
ครับพระอาจารย์เอามามีเก็บไว้เยอะไหมครับ
น่า
ในส่วนตัวเนี่ยได้รับมาถวาย
ส่วนตัวน่าจะมากกว่า50 องค์ 50 องค์
ครับ
แต่วันนี้ส่ง10 องค์จ้ะ
ครับผม
ส่งต่างพิมพ์ จริงๆส่งก็เพื่อ จะให้เห็นว่าวัดสะตือนี่มีหลายพิมพ์ส่ง
ครับ
หลายพิมพ์หลายทรง
พระอาจารย์ครับ พระเครื่องกับพระธรรมเนี่ยศึกษาแตกยากแตกต่างกันยังไงครับ
พระเครื่องกับพระธรรม
เนี่ยสองพระเครื่องเนี่ย
พระเครื่อง เป็นเครื่อง ระบุให้ถึงพระธรรมได้โดยที่ว่าเรามีพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
ก็คือพระสมเด็จทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เราเก็บ
ครับ
บูชากันเนี่ยเมื่อเห็นเป็นพระพุทธก็คือพิมพ์จะเป็นพิมพ์ต่างๆพิมพ์ตรัสรู้พิมพ์ปรางสมาธิเนี่ย แกะจากพิมพ์พระประธานในประเทศไทย
ครับ
นั่นแหละ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทย
ถูกต้อง เมื่อเห็นองค์พระก็สื่อถึงองค์ธรรม
ครับ
เห็นไหมระลึกเห็นองค์พระพุทธเจ้าก็สื่อถึงพระพุทธคุณต่างๆใช่ไหม
คือเราไปไหนมาไหนเวลาเจอพระใหญ่ๆนี่เราจะนึกถึงพระพุทธเจ้า
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ก็สื่อลำบาก
เป็นเครื่องสื่อให้ถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
นั่นแหละถึงพระธรรมคำสอนนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ให้ยึดติดในวัตถุแต่ให้เป็นเครื่อง
ครับ สื่อ
ระลึกเครื่องสื่อเครื่องระลึกนึกถึง
ครับ
นั่นแหละ ซึ่งระลึกถึงพระคุณ3ประการของพระองค์ พระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิ์ธิคุณใช่ไหมนั่นแหละพระคุณทั้ง3ประการนั่นแหละ
ครับ พระอาจารย์มันนี่ประเรียน7นะครับผมถามว่าเขาบอกว่าเป็นเปลือก นี่คือผมจะอธิบายก่อนนะครับ ต้นไม้เนี่ย มันมีเขาบอกว่าพระเครื่องเนี่ยเป็นเปลือก แล้วก็มีพระธรรมเป็นแก่น
ถูกต้อง
ผมไม่เห็นต้นไม้ต้นไหนนะครับที่มีแต่แก่นแล้วเจริญเติบโตได้ แต่ถ้าเป็นผักบุ้งไม่มีแก่นมีแต่เปลือก
นะ
เติบโตได้พระอาจารย์จะอธิบายตรงนี้ได้
ต้องอาศัยทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่นทั้งรากทั้งใบต้นไม้ถึงจะดำรงอยู่ได้
ถ้าใครเน้นไปที่แก่นนะครับไม่รอด
ก็ต้องการศึกษาพระธรรมก็เริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆเข้าไปก่อน
ครับ
ค่อยๆก้าวไปสู่ระบบ ที่เขาเรียกว่าปรมัตถธรรมก็ต้องศึกษาพระธรรมจากจุด
ครับ
ก็ตามที่พระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้ก็ตั้งแต่ทานก่อนใช่ไหม
ครับ
ทานศีลภาวนาก็ไปโดยลำดับนั่นแหละ
คือแต่ก่อนเราก็ให้ทานไปก่อนพอให้ทานเยอะๆเราก็ไปรักษาศีล
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเมื่อใจมันสะอาดขึ้นอ้าวก็เริ่มรักษาให้มันบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นก็ภาวนาขึ้นไป ภาวนาก็สมถะ กรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน
น้อยคนที่จะเริ่มที่ภาวนาก่อน
จริงๆก็ได้เหมือนกันก็ได้เหมือนกัน
ครับ เนี่ยนะครับพระอาจารย์เวทครับวันนี้มาส่งพระเข้าประกวดเพื่ออะไรครับ
ก็พอดี
อ่ะ นี่นะครับคนที่ได้รับอานิสงส์จากสมเด็จแท้ๆเลยพระรูปหนึ่งนะครับ
อาตมาก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้มารูปเดียว
ครับ
ได้พระมหาปริญญาธรรมเจประโยค ท่านมีความรู้ในเรื่องศาสนาคล่องตัวอยู่แล้ว
พระอาจารย์คิด พระอาจารย์นักธรรมโทนักธรรมเอกมา
นักธรรมเอกแล้วก็เป็นพระครูสัญญบัตรก็ถือว่าการที่ว่ามาเป็นพระเถระแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอาพระที่อาจารย์ใหญ่มอบให้อาตมามา เพื่อที่จะมาเช็ค
ครับ
การันตีเป็นพระที่ว่าสังคมโลกเขายอมรับว่าพระที่ได้ไปเนี่ย มีพุทธคุณนะสมเด็จโตท่านอธิษฐานจิตไว้ถ้าเชื่อตรงนี้ปุ๊บศรัทธาจิตของเรามันก็จะอ่อนไหวหรืออ่อนโยนมากขึ้น
ครับ
ว่าพระพุทธเจ้า เมื่อสมเด็จโตท่านสร้างไว้เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าของเรา
ครับ
เมื่อมีพระสมเด็จติดตัวปุ๊บจิตใจต้องอ่อนโยนและเพราะศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้า
ครับ
แต่อย่างที่พระมหาท่านบอกว่า เป็นวัตถุ แต่เราก็ไม่ได้ติดวัตถุเป็นองค์แทนคือพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
สามอย่างนี้เป็นหลัก อย่างที่พระมหาท่านบอก นี่คือหลักการมีพระ
ครับ
อย่าไปหลงประเด็นว่ามีพระแล้วไม่ตายตายทุกคน
ครับ
สมเด็จโตท่านก็สวรรคต
ตายทุกคน
ไม่ว่าใครก็ตามพระเกจิดังท่าน
มรณภาพเหมือนกัน
สวรรคตเหมือนกัน
ครับ
ตายเหมือนกันมรณภาพเหมือนกันแต่ความดีที่ทำไว้ไม่ไปไหน
ครับ
จะเป็นสมบัติติดตัวไปจนกว่าจะถึงพระนิพพาน นี่คือเป้าหมายการมีพระนะอย่าไปหลงประเด็นกัน
ครับ ครับ
ก็เสริมให้อาจารย์มหา
พระอาจารย์ครับ สมเด็จช่วยสร้างพระวัดยังไงสมเด็จ
พอดี
เลยนะครับใครบอกว่าพระ สมเด็จโตมรณภาพไป100 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ยังสามารถสร้างวัดได้โอ้ยังแสดงปาฏิหาริย์สร้างวัดได้เยอะแยะเลยไง
โอ้โห สุดยอดเลยอาตมาแต่ก่อนสร้างวัดนะลำบากมาก
ครับ ครับ
กว่าจะสร้างกว่าจะได้หาปัจจัยมาได้แต่ละ พันแต่ละหมื่นแต่ละแสนเนี่ยสร้างวัดอะ
ครับ
ยากมากตั้งแต่รู้จักอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรมา รู้จักอาจารย์ไตรเทพ
ครับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวัดอาตมาสร้างได้ง่ายมากเพราะสมเด็จช่วยอาตมาจริงๆเพราะศรัทธาของสาธุชนพุทธบริษัทที่ศรัทธาในสมเด็จโตท่านมีเยอะมากเมื่อรู้ว่าเป็นพระของอาจารย์ใหญ่ปุ๊บการที่ทำบุญนี้ง่ายนิดเดียวเพราะว่าศรัทธาในสมเด็จ
เป็นตามวัตถุประสงค์ของสมเด็จโตที่สร้างไว้เลย
ใช่เลย อาตมาได้ไป 100 กว่าองค์
เพื่อจรรโลงพระศาสนาเพื่อจรรโลงพระศาสนา
อาตมาได้ไป100 กว่าองค์ อาจารย์ใหญ่ให้อาตมาไปนะ
ครับ
อาตมาก็นำสมเด็จเนี่ยไปซื้อที่100 กว่าไร่ แล้วก็เอาเนื้อที่ตรงเนี้ยสร้างวัดอีกวัดหนึ่งเพื่อให้เป็นสมบัติของชาติของศาสนาต่อไปเพื่อสร้างวัดเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาชีวิตของคนเรามันอยู่ไม่ถึง100
ครับ
ปีหรอกเดี๋ยวก็ตายแต่สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยมันเป็นสมบัติบรรพบุรุษ ที่สร้างไว้กับลูกหลาน นี่คือเจตนาของสมเด็จโตท่าน
ลำพังพระให้พระไปสวดมนต์ ไปกิจนิมนต์
ใช่
ไม่พอ
ไม่พอ
ชาตินี้ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ครับก็
ต้องเร่งแล้วเพราะ
ประกาศ
พระอาจารย์ครับ
ว่าเวลาของเรามันเหลือจำกัดแล้วนะ
นะครับ เรื่องของใบ
เปรียญเจ็ดเนี่ยได้ไปนิมนต์เนี่ยเขา
cer ที่
ถามตรงเขาถวายปัจจัยประมาณเท่าไหร่
คณะท่านประกวดนะครับ
ถ้าสวดศพ
ใบการันตีใบ cer
อันนี้ก็
นะครับท่านที่ลงทะเบียนไว้ก็จะลง
แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละญาติโยม
ถ้าจะทำใหญ่ๆด้วยเงินเหล่านี้ไม่ได้แน่นอน
ที่อยู่ไว้ นะครับ ทางกองบริการจะส่งให้ถึงบ้านเลย
อันนี้จะต้อง
นะครับจะส่งให้ตามบ้านที่ท่านลงทะเบียนไว้ได้เลยตามนั้น
นี่นะครับ พระ อาจารย์
เพราะ
พระ
หรือไม่สะดวกอยากจะมารับ
การก่อสร้างการ
ใบ cer หน้างานวันที่ 29 ธันวา
ซื้อที่ดินต่างๆเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณเยอะ
ครับ
ใช่ก็ต้องอาศัย
นะครับ อีก 2 เดือน
กำลังก่อควรเหมือนกันใช่
29 ธันวาท่านก็มารับได้เลย
นี่นะครับสำหรับคนที่
นะครับอย่างหลายๆท่านที่มาถามเรื่องใบ cer นะครับก็
ไม่รู้นะครับอย่าเพิ่งดราม่าพระนะครับ
จะส่งให้ตามที่อยู่ท่านได้เลยนะครับ
คือพระมาทำทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพื่อพระ
ส่งให้นะส่งให้นะครับ
ใช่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 
ส่งให้ไม่ต้อง
พระอาจารย์
ไม่ได้
ห่วง
ตาย
เพราะว่า
พระ
แล้วมีคนเคยเผาวัดไปให้พระไหม
ประกวดเสร็จฟังผลเสร็จแล้ว รับถ้วยรางวัลเสร็จแล้วกลับบ้าน
อะไรนะ
เมื่อพระสงฆ์มรณภาพ
ได้เลย เดี๋ยวใบ cer ส่งให้ครับส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ
มีญาติโยมคนไหนเผาวัดไปให้พระไหม
ไม่มี มีแต่รักษาดูแลไว้สืบทอดเจตนารมณ์ของผู้ที่สร้างไว้
ที่ผมถามอย่างนี้นะครับพระที่ท่านสร้างวัดทั้งหมดนะครับสร้างโมงสร้างเมรุนะครับ ท่านเผาคนเดียวสร้างง่ายๆก็ได้แต่นี้เป็นบริการญาติโยม
ใช่ สืบทอดศาสนาเพราะประชาชนส่วนใหญ่เป็นจุดศูนย์รวมของพุทธบริษัท
ครับ ครับ ครับ
ต้องเข้าวัด
ครับ
จุดหมายปลายทางของคนทุกคนต้องเข้าวัดคือที่ใจ
ครับ
เนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเขาถึงศาสนาปุ๊บ เรื่องตรงนี้จะง่ายมากจะเข้าถึงพระที่มีอยู่เนี่ยทั้งข้างนอกข้างใน อาตมาว่าทุกคนถ้าเข้าใจตรงนี้ปุ๊บพระถึงจะมีเต็มคอเราศรัทธาด้วยแล้ว อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงจิตของเราไม่ต้องอธิบายให้คนอื่นฟัง
พระอาจารย์ครับ
รู้เฉพาะตน
พระเรียนเจ็ดนี่เขามีวิชาสอนฝึกเสกวัตถุมงคล
จริงๆวัตถุมงคลเนี่ย นอกจากจะอาศัยวัตถุภายนอกแล้ว ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะต้องมีกำลังจิตที่ แก่กล้าในการที่จะ
ปลุกเสก
ปลุกเสกถูกต้องอย่างน้อยจะต้องมีกำลังฌาน
ครับ ครับ
สังเกตครูบาอาจารย์ในอดีตทั้งนั้นเลยครูบาอาจารย์มีกำลังฌานที่แก่กล้าทั้งสิ้น อาศัยจิตธรรมดานี่มันมีกำลังน้อย
พระอาจารย์ครับ พระเกจิทำไมดังกว่าพระนักเทศน์ หรือพระเผยแผ่เนี่ยพระที่เผยแผ่เนี่ยไม่ดังแต่พระเกจิเนี่ยทำไมดังกว่าพระเผยแผ่
อันนี้ มันดังคนละแนวต้องพูดดังคนละแนว <laughs> ของครูบาอาจารย์สายนักเทศท่านก็ จะ ถนัดไปด้านการแสดงธรรม
ครับ
ของครูบาอาจารย์ท่าน
ครับ
อีกสายทางนี้ท่านก็เรื่องของการฝึกจิต
ครับ
อบรมจิต มันคนละด้านกัน
ครับ
คนละด้านกัน
ที่ผมมาสัมภาษณ์นี่นะครับ
อ่า
ผมไปเจอพระหลายรูปนะครับ
อืม
เอาพระไปตรวจสอบท่านไม่ได้ทำกำไรค้าขายนะครับ
เอาไม่มีไม่มี
ท่านเอาไปสมนาคุณให้กับผู้
ถูกต้อง
ใช่
ร่วมบุญอย่างถูกต้อง
ถูกต้อง ก่อนหน้านี้แจกมาเยอะแล้ว
แต่ถ้าเป็นพระใหม่ไม่ต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ต้อง
แจกเยอะแจกเยอะ
แจกมาเยอะแล้ว
แจกมาเยอะ
มีใครมาคืนไหมครับ
ไม่มี
ครับ
แจกกับญาติโยมที่มาทำบุญนั่นแหละจ้ะ
ครับ
นั่นแหละก็บอกว่านี่นะสมเด็จ
อืม
วัดระฆังนะ
ครับ
บรรจุกรุที่วัดสตืออะไรอย่างเงี้ย
พระอาจารย์ทำไมเลือกเล่นพระวัดสตือครับ
เป็นพิมพ์ทรงที่สวยเป็นรู้สึกจะว่าจะเป็น ยุคปลายนะแกะพิมพ์ได้สวยมาก
ครับ ครับ
เพราะว่าวิวัฒนาการมายุคหลังๆท่านจะเอามารวม
ครับ
ในยุคปลายแล้วแกะออกมาคมสวย
นี่นะครับ
กรอบกระจกชัดเจน
FC ทางช่องทั้งสองรูปนะครับ
อ่า ต้อง
ขอบพระคุณที่ติดตามพระอาจารย์อย่าลืมดูโฆษณาผมด้วยนะ
อ๋อ อ๋อได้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 
ผมจะได้ปัจจัยเยอะขึ้นไป
ได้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 
ได้
ดูอาจารย์อยู่ตลอดอยู่ดูอาจารย์เนืองๆอยู่
เนี่ย ครับผมกราบขอบพระคุณมากครับ
อ๋อ
สาธุ
พระอาจารย์ครับ
จ้า
อย่า
สวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุ
ประมาทกันนะโยมเนาะเพราะว่าอาจารย์ไตรเทพเนี่ยเป็นสื่อกลางของการรักษาอนุรักษ์ศิลปะ
อืม ต้อง
ของไทย
จริงๆสมเด็จ พระของสมเด็จโตนี่ที่เด่นชัดขึ้นมามีข้อมูลการศึกษาเด่นชัดขึ้นมาเพราะอาจารย์TraiThep
ใช่ เยอะมากเยอะมาก
โอ้ยฟังแล้วแทบจะ
อ๋อ
ลอยทะลุ
เยอะมากเยอะมากเพราะว่าถ้าอาจารย์ไตรเทพไม่ออกสื่อให้อาตมารู้จักอาจารย์ใหญ่
เอาจริงไหมล่ะ เออ เออ ใช่ไหม
ก็คงจะไม่มีวันนี้
วัดคงยังไม่เสร็จ
คงไม่เสร็จอ่ะเพราะว่าอาจารย์ไตรเทพเข้าไปที่วัดปุ๊บวัดผมเปลี่ยนเลยนะ
ถูกต้อง ต่อวิธีการ ต้อง
ทุกคนรู้จักวัดเดินทางเข้าไปที่วัด
นะครับก็
เอ้า
ไปช่วยอาตมาสร้างวัดจนสำเร็จแล้ว
ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปนอนศาลากรรมฐานกัน
ทุกอย่าง
บ่ายโมงครึ่ง
ได้
เดี๋ยวเราจะมีการ
ก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ไตรเทพ
ครับผม
กับอาจารย์ใหญ่ชินบัญชรและคณะทุกคน
นะครับส่งพระ ทยอยให้คณะกรรมการท่านตรวจสอบพระ
ของการประกวดพระ
เดี๋
ที่ทุ่มเทหัวใจในครั้งนี้
ครับว่าจะมี
ยวเราจะไปตรวจสอบ
ด้วยเนาะ
ท่านใดที่เข้าวินบ้างไหมแต่จะได้ไป
งานหลังจากโควิดไปแล้ว
จ้ะ
เซอร์ทุกคนนะครับผมบอกเลย
ทางช่องไม่ได้ไปเยี่ยมพระอาจารย์เลยนะครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะให้
ตอน ไปเยี่ยมพระอาจารย์ยังค้างคาอยู่หลังสองหลัง
มีพิเศษโปรโมชั่นอีก
ได้
ตอนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
นะครับมีท่านหลายๆท่านมา
เสร็จไป 108 หลัง
เสร็จแล้วเรียบร้อยใช้
request มา
แล้วยังได้ที่อีก107
งานแล้ว
อยากเห็นชุดหมื่น
ไร่เหรอ
108 ไร่
แล้ว
108 ไร่
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปดูผลงาน
ได้บารมีของอาจารย์ไตรเทพอาจารย์ใหญ่
คุณโชคประสาน
อาจารย์ใหญ่ชินบัญชร
ที่คิด
นี่นะครับ
ที่ช่วยอาตมาโดยตลอดไม่ทิ้งกัน
นะครับลุงแดง
ครับผม
คือหัวใจของอาจารย์ใหญ่ท่านทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
โชคประสานนะครับลุงแดงนะครับไปหากรรมการที่โต๊ะที่
ครับ
เขาเหนื่อยเพราะประโยชน์ส่วนรวมเรื่องศาสนา
สี่ นะครับลุงแดง
ครับ
อย่าไปคิดอะไรเยอะ
ไปหากรรมการที่โต๊ะที่สี่นะ
คนที่ว่าคิด ในทางลบอย่าไปคิดเลย
โชคประสาน
ครับ
คิดบวกดีกว่า
ครับผม
เรารักศาสนาเราก็ต้องช่วยกันดูแล
คุณโชคประสานพิพิธหรือลุงแดงนะครับ
พระอาจารย์ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ก็ยังอยู่ในหอประชุมไปหากรรมการที่โต๊ะที่สี่นะครับ
ที่ถูกนิมนต์ไปเป็นเจ้าวาดวัดไหน
เออเคยมี
ไปดูที่พระกันหน่อยถ้าลุงแดงไปก็ยกมือบอกเลยนะ
มาเสนอแต่ไม่ไป
เพราะอะไรครับ
โอ้การเป็นเจ้าวาดนี่
น่าจะไปแล้วนะ
ใครอย่าคิดนะครับว่าการเป็นเจ้าวาด จะหมู
เมื่อกี้พี่เขา request มา
เกิด
พระอาจารย์
ที่ภูพัฒนะครับอยากเห็น
การเป็นเจ้าวาดหมูไหม
ไม่หมูเลย
นะครับชุด 10,000
ต้องสละ
ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ก่อน
ชุดขุนใหญ่ 10,000
เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ10,000 บาท ต่อเดือนนะ
นี่และหน้าที่ของเจ้าวาด
เดี๋ยว
หน้าที่ของเจ้าอาวาสต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ต้องเป็นผู้ที่เสีย ต้องเป็นผู้ที่เสียสละอย่างมากอย่างยิ่ง
ทุกอย่าง
ผมว่าก็น่า
ทุกอย่าง
การเป็นเจ้าวาด
จะเริ่มเลยนะ
ต้อง
เพราะว่าวัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านใหญ่นะ วัดเป็นบ้านใหญ่ทุกคนต้องมารวมที่วัดทั้งหมด
จะเผาศพจะทำบุญจะอะไร
นะอีกสัก10 นาทีนะ
ทุกอย่าง
หมดเลย
มาดู
ใช่
หลวงพี่
กล่องสุ่ม
สม
เลยไม่รับ
ใหญ่ 10,000นะครับที่
ภารแปลว่าผู้มีภาระ
แต่อาตมาอยู่ได้ด้วยศรัทธาในพระรัตนตรัย
หลายๆท่านบอกว่าอยากจะร่วมบุญด้วยนะครับ อยากจะร่วมบุญด้วย
เราทำเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและพระ
ทำเพื่อพระศาสนา
10,000
ศาสนา
ใช่ใช่
บาท
เลยไม่ทุกข์
ท่านอาจารย์
เลยพระอาจารย์เลยยังไม่อยากเป็นสมภาร
อะไร
น้องๆเตรียมออกมา
ก็ช่วยงานท่าน ช่วยงานท่านบ้าง
เป็นผู้ช่วยสมภารก่อนดีกว่า
ถูกต้องช่วยงานพระศาสนาอยู่ช่วยอยู่สอน
ครับ
กล่อง
หนังสือ
ขอให้
สุ่ม
มี
ศรัทธาอย่างเดียวอาจารย์
ใหญ่ 10,000 บาทนะครับเมื่อกี้
ครับ
ถ้าเรามีศรัทธาในพระรัตนตรัยปุ๊บเราจะไม่ท้อ
พี่เขาจะทำบุญด้วย จะกลับแล้วไม่ได้ประกวดพระหลักแต่อยากมาทำบุญ
ทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปด้วยความราบรื่น ขอให้ศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างเดียว
นะครับอยากมารับ
ศรัทธา
จุดยืน
กล่องสุ่ม
ไว้
อยู่ตรงนี้พอ
ใหญ่ 10,000 บาท
ขอให้จิตบริสุทธิ์ไว้
อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง
เดี๋ยวรอสักครู่
นอกจากพระ
พระอาจารย์ครับ
นะครับ
รัตนตรัย
อีกสัก
ญาติโยมที่มาเจอพระอาจารย์นี้เขาเข้าใจไหมครับทุกวันนี้ว่าเฮ้ยพระประกวดพระ
10 นาทีเดี๋ยวจะ พร้อม
พระจะเอาไปขายหรือพระเขาเข้าใจคือไหม
ต่างคนต่างความคิดอ่ะ
ญาติโยมอาตมา ญาติโยมของอาตมาเนี่ยเขาทราบ แล้วอาตมาก็เพิ่งเอามาประกวดครั้งแรกนี่แหละ
คือญาติโยมเขารู้ดีนะครับว่าหลายวัดที่เอาออกพระนะครับทางช่องเอาไปทำแล้ว
ถูกต้อง ต้อง ต้อง
ไม่ได้ประกวดพระเพื่อ
แล้วโยมเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพระที่อยู่กับอาตมาอีกสักพักหนึ่งอาตมาก็แจก
ญาติโยมญาติ
เขารู้อัตโนมัติอยู่แล้ว
เขารู้อัตโนมัติ
ถูกต้องเขารู้อัธยาศัยอาตมาอยู่แล้ว
นี่นะครับญาติโยม
นะครับ
ต้อง
ไปทำบุญที่วัดพระให้พระ
เดี๋ยวเตรียมกล่องสุ่มใหญ่ 10,000
ต้อง
เป็นที่ระลึก
บาทมานะ
คือ
ต้อง
ครับเดี๋ยวเราให้ที่
ต่างคนต่างเกื้อหนุนกัน
หลายๆท่านเลยที่จะร่วมบุญ
ในเมื่อเขาทำบุญมา
ครับ
นะครับ
เราก็ต้องหา
ชุดใหญ่
สิ่งที่ว่า
ที่เขาบอกว่าจะกลับแล้วอยากทำบุญด้วยแล้วก็ฝากทำบุญกับหลวงปู่โตด้วย
เป็นมงคลและก็ถือว่า สิ่งที่มีค่าถ้าเป็นวัตถุมงคลเอาสมเด็จโตตั้ง 150 ปี
แป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวให้น้องเช็คให้แป๊บนึงนะพี่ภูพันธ์นะ
เอาโอได้ไปองค์หนึ่งก็
พี่ใหญ่
ดีใจชื่นใจ
คือเขาปลื้มปิติ
เชิญ
ปลื้มปิตินะยิ่งเอามาตรวจสอบ
ขออนุญาตครับ
ครับ
มีใบ การันตีอย่างเงี้ยก็ยิ่งจะสบายใจขึ้นไปอีก
ยก
สบายใจ
ผู้ให้สบายใจญาติผู้รับโคตรสบายใจเลย
ต้อง
สบายใจแต่งานครั้งนี้ที่อาตมาศรัทธาและตั้งใจมาครั้งนี้คืออาจารย์ใหญ่ท่านสร้างสมเด็จโตองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ใช่คือจริงๆจริงๆก็มาร่วมบุญส่วนนี้แหละเจตนาจริงๆถูกต้อง
คือตั้งใจมาตรงเนี้ย ตั้งใจจริงๆเพราะว่าอาจารย์ใหญ่ท่านเป็นฆราวาสและมีจิตอุทิศในการที่จะสืบทอดศาสนาแบบเนี้ยอาตมารู้ปุ๊บยังไงเวลายังไงก็ต้องมา
พระอาจารย์คิดจะสร้างองค์ใหญ่บ้างไหม
ตั้งใจมา ก็เจตนาเป็นแบบนั้นแต่บารมีตอนนี้ต้องอาศัยญาติโยมเลี้ยงชีพนะไปคิดใหญ่แบบนั้นไม่ได้
คิดใหญ่ไม่ได้
คิดใหญ่ไม่ได้เพราะว่าอาจารย์ใหญ่ท่านมีบารมีตรงนี้โดยตรงมีพระสมเด็จพร้อมที่จะให้ญาติโยมอุปถัมภ์แล้วก็สามารถสร้างจนเสร็จได้ก็เลยมาให้กำลังใจว่างานครั้งนี้ที่อาตมาพร้อมมหาเนี่ยมาครั้งนี้ให้กำลังใจ
อันนี้มหาอะไรนะครับ
มหานิรันดร์
มหานิรันดร์
มหานิรันดร์อุ้ยแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
รัน
การมาของอาตมาครั้งเนี้ย
ผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นชื่อหน่อยนะถ้ารันมันไปวิ่งตลอดอ๋อ
นิรันดรนิรันดร
ถ้าใครจะไปวิ่งเต้นตำแหน่งนะครับมหารันเลย
อ๋อ
นะ
นะ
รันวิ่งเลยใช่ไหม
FC บอกอะไรหลายๆคน
ตำแหน่งวิ่งเลยนะครับ
มีธุระ
ไม่ใช่อะไรครับ
ก็ขออนุโมทนากับอาจารย์ใหญ่ด้วยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอาจารย์ใหญ่ท่านทุ่มเทเรื่องพวกนี้
ใช่ใช่
ก็อยากจะเน้นแล้วก็
อนุโมทนา
อาจารย์ไตรเทพอ่ะ
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์
อาจารย์
มีธุระไม่ได้กลับบ้าน
พระอาจารย์ พระอาจารย์อยู่วัดไหน
มีติดอะไร
วัดสายสุวพันธ์
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงคลองหลวงปทุมธานี
ถ้าใครอยากจะ
คลองสี่คลองหลวง
ได้รับพระสมเด็จวัดสตือ
ต้องไปทำบุญที่วัด
ไม่ ได้ให้นะครับ
ไม่ได้ให้พี่
ต้องไปร่วมบุญสร้างนู่นสร้างนี่
ใช่ ถ้าทำบุญเนืองๆก็ทำบุญให้
ถ้าทำเมืองเนืองๆอยู่ๆจะไปขอนี่พระก็หวงเหมือนกัน
ก็ค่อนข้างจะคัดสวยไปเหมือนกันนะ <laughs> คัดสวยๆอะไรจึงได้มาประกวดได้ใช่
พระอาจารย์
อ่า
นี่ผมจะถามนะครับ
อ่า
พวกโลกสวยนะครับ
อ่า
นั่งคุยกับพระอาจารย์อย่างนี้
อ่า
แล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้
อ่า
ผมเนี่ยบาปหรือพระอาจารย์อาบัติไหม ฟังนะครับว่านั่งเสมอพระเนี่ยผมบาปไหม
ไม่บาปหรอก
อ้าวทำไม
เจตนายมบริสุทธิ์ไหมโยมไม่ได้มา หวังที่จะมาลบหลู่พระ
เดี๋ยวถ้าอาบัตินะครับเดี๋ยวท่านขึ้นแท็กซี่นะครับท่านต้องนั่งขึ้นบนหลังคา
<laughs>
ถูกต้อง คือนั่ง
เจตนาไม่ได้มาลบหลู่
ครับ
ไม่ได้มา
เจตนาเขาดูที่เจตนาเป็นหลัก
ถูกต้อง จริงๆ
ครับ
กรรมทั้งหลายแหละเกิดขึ้นด้วยเจตนา
ครับ
เจตนาดีเจตนาไม่ดี
เดี๋ยวมีโอกาสจะไปตรวจงาน
วัน
ว่าหลวงพี่สร้างเสร็จแล้ว
ได้
แต่ไปนอนสักคืนหนึ่งมีมุ้งของมีนุ้งเรียบร้อย
ได้ มีเรียบร้อย
หลวงพี่เดี๋ยวผมไปตอนที่เข้าค่ายดีกว่า
ได้
มีนักเรียนมาเข้าค่ายไหม
ก็เดี๋ยวถ้ามีโครงการเดี๋ยวโทรบอกอาจารย์อีกทีนึง
เดี๋ยวผมจะไปนอนเข้าค่ายกับนักเรียน
ได้ แล้ววันนี้อาตมาปลื้มปิติในญาติโยม FC ของอาจารย์ใหญ่
ฮัลโหล ครับพี่บอ
ก็
ของอาจารย์ไตรเทพมา
กว่า
มากัน
เยอะมาก
พี่ใหญ่
เยอะมากัน
เลยวันนี้
มา
เยอะวันนี้
ปลื้มนะ
ขอกล่อง
มากันเยอะมากันเยอะใช่ใช่
อาตมาปลื้ม เพราะการมาของญาติโยมทุกคนที่มาเนี่ย
อื่นๆผมให้มาเยอะเลย ดินผงอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
เพราะศรัทธาในสมเด็จโตท่าน
คือนึงเลย
มาด้วย
ไม่งั้นท่านไม่มากันนะ
ผมไม่รู้ว่าอยากจะให้อะไรยัง
แล้วไม่ได้มามือเปล่าตั้งใจมาทำบุญ
หัวใจมาก
ปัจจัย700เนี่ยอาจารย์ใหญ่ไม่ได้เอาเข้าตัว
อ่ะ สนใจบอกนะครับผมจะออกให้เลย
สร้างสมเด็จโตเน้นย้ำตรงนี้
อันนี้ของที่พี่ใหญ่เขาเก็บเอง
อยากให้กำลังใจญาติโยมที่ดู
สังเกตจากถุงก็รู้แล้ว
YouTube ของอาจารย์ไตรเทพ
ดูโคตรมีมูลค่าเลย
การทำบุญครั้งนี้ไม่ใช่วันนี้จบนะเพราะว่าต้องใช้งบประมาณ30กว่าล้านกับ 40 ล้านถ้าคุณโยมทุกคนที่ฟัง
แต่ผมบอกเลยไม่ได้องค์ละ 3,000 ไม่พี่ อันนี้ พี่อะไรนะ
อาจารย์ไตรเทพหรือว่าดู YouTube ของอาจารย์ไตรเทพ
พี่พันภูมิ เขามาคุยผมตั้งนานแล้วว่าเขาจะเอาชุดที่
ร่วมบุญกับอาจารย์ใหญ่ได้
ครับ
เขาพี่ใหญ่เอาไว้ประกวดได้เลยเนี่ย
ทุกเวลาทุกวันที่เลยได้ทุกวัน
เยอะมากเลยอ่ะ
เนาะ
ครับ
ดินผงทั้งหมด
ขอฝากด้วย
กราบขอบพระคุณ
อยู่ในนี้หมดเลย
จ้าสาธุจ้า
พระอาจารย์ครับผม
สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวจะไปขอพระที่วัดอะไรนะ
จะอยู่ในถุงแบบนี้เลย
วัดสายสุวพันธ์
เรียกชื่อวัดยังไม่ถูกเลยไม่ควรได้พระ
10,000 บาท
กว่าจะได้พระใช่ไหม
เดี๋ยว ใส่ตังก่อนพี่มาดูก่อนได้นะผมบอกเลย
วัดสายสุวพันธ์ คลองหลวงครับ
อันนี้
คลองหลวงปทุมธานี
อยู่ใกล้ใกล้วัดอะไรครับ
อีกทีของเอาที่เสียเรียกไป
อยู่คลองสี่คลองหลวง
นะครับอันนี้เป็นกล่องที่ 10,000 บาทที่เฮีย
คลองสี่คลองหลวงเข้าไปลึกไหมครับ
พิมพ์ชื่อวัดที่ Google ได้เลย
สุทัศน์นะครับ ร่วมทำบุญ
ครับวัด
วัดสายสุวพันธ์
ด้วยอันนี้ของที่เก็บ
ชื่อเล่นชื่อวัดนี้มีชื่อเล่นไหมครับ
ที่อันนี้กล่อง
ฮะ
วัดนี้มีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีมีแต่วัดสายสุวพันธ์
ถุงพวกนี้ถ้าไปหมดเลยและเป็นพระที่อยากจะเก็บเรา
นี่ให้อาจารย์ไปที่ระลึกก็ได้องค์หนึ่ง
นะ
ก็จะพักแล้วตรวจ
ให้ไปที่ระลึกเลย
ไม่เอาผมยังไม่ได้ไปทำบุญ
อันนี้คือพระประกวด
เดี๋ยวไปวัดก่อนนะ
ดูถุงด้วยนะ
ไปวัดก่อน
กราบนมัสการพระอาจารย์
เปื่อยหมดแล้วนะ
จ้า
ครับขอบพระคุณ
สาธุขอ
สาธุ
มากครับ
ให้
สาธุ
อาจารย์ครับ
อาจารย์ไตรเทพสุขภาพแข็งแรงนะ
ดูได้นะครับชมได้
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นสื่อกลางของญาติโยมต่อๆไปนะ
บอกเลย มีเก็บแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
สาธุสาธุ
จ้าสาธุสาธุ
ที่ออกมาดู เก็บแล้ว ก็แบ่งไป ใช่